กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับตอนนี้การยูซีชอนเอง วันนี้ผมก็จะมา สอนสร้างเรือที่แบบใช้ฟาร์มตังได้แบบโคตรเร็วเลยนะครับ คือจริงๆมันเป็นบั๊กนั่นแหละนะครับ แต่คือมันแบบ มันสอนสร้างได้แบบเอ้ยไม่ใช่มันสอนสร้างมันไปถึงไอ้นี่ได้มันไปถึงแบบเส้นชัยได้แบบเร็วมากเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ เอาบล็อกกาวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาแท่ง อะไรนะครับ แท่งอะไรก็ได้ที่มันแบบแข็งแรงที่สุดเท่าที่ ท่านผู้ชมมีนะครับ ก็วางไว้เลยนะครับ ก็เอาบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดที่ท่านผู้ชมมีนะครับ ต่อขึ้นไป 15 บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปข้างหน้าอีก 15 บล็อกนะครับ โอเคนับ บล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ นับบล็อกตรงนี้ด้วยก็นับไปเลย ตอนนี้ก็ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ให้เรา jetpack มานะครับ เอา jetpack มาวางไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาใส่ jetpack ก่อนนะครับ แล้วก็เอาเก้าอี้อันนี้นะครับ มาวาง ประมาณตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณตรงนี้นะครับ แล้ววิธีการใช้ก็คือ วิธีการใช้ก็คือให้เรา jetpack เนี่ยบินขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามานั่งตรงนี้ แล้วก็ให้เราเอาแท่ง อันนี้ครับ แท่งเป็นแท่งอันไหนก็ได้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ท่านผู้ชมมีนะครับ ก็ให้กด T หนึ่งครั้งมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เล็งไปตรงนี้ครับ แป๊บนึงนะ โอเค เล็งไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลบเก้าอี้ออกนะครับ โอเค แล้วก็กินบล็อกกาวไปเลยนะครับ แล้วก็ ขอโทษ ผมลืมปิด anchor block นะครับ ต้องปิด anchor block ด้วยนะครับ anchor block เนี่ยอันเนี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโหลดที่ผมสร้างไว้เลยแล้วกันนะครับ แค่นี้ นะครับ คือท่านผู้ชมจะต่อเติมให้มันแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งอะไรยังไงก็ได้นะครับคือ ท่านผู้ชมจะต่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นก็ได้นะครับแต่ นะ หรือจะ แบบทำแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะแล้วก็ ครับใช้ ไอ้แท่งที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ท่านผู้ชมมีแล้วก็ ทำเงี้ยครับก็ทำแบบเดิมครับทำนี้ นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ลบเก้าอี้ แล้วก็กินกาวไปเลยครับกินกาวนี่ครับ กี้ผมลืมปิด anchor block นะกด W เป็นการไปข้างหน้าแบบช้าๆนะครับส่วนกด A เป็นการไปข้างหน้าแบบเร็วๆนะครับผมลืมบอกไปนะครับ มันต้องใช้ shift lock ในการบังคับด้วยครับ ต้องถ้าเกิดไม่กด shift lock แล้วกด A มันจะเป็นแบบนี้ครับหรือไม่ก็กด W มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือต้องใช้ shift lock ด้วยนะครับแล้วกด A กด A เป็นการแบบอย่างที่ผมบอกนะกด A เป็นการ ไปแบบเร็วๆนะครับกด W เป็นการไปแบบช้าๆนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะไปให้ถึงเส้นชัยดูนะครับ เนี่ยคือมันไปเร็วจริงๆครับ คือมันโกงมากนะครับ คือมันไปเร็วจริงๆ นะ เนี่ย ครับชึบนี่นะครับถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ ถึงด่านสุดท้ายแล้วแป๊บเดียวจริงๆครับพอมาถึงให้ท่านผู้ชมลบไอ้พวก jetpack อะไรพวกนี้ไปเลยครับ ก็ ครับเก็บกล่อง นะ ถ้าเกิดไม่มีคูณ2เนี่ยจะได้ประมาณ88ถึง125นะครับแต่ถ้ามีคูณ2ก็ประมาณ203จนถึง225เลยนะครับโอเคแล้วก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนที่ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย